นอกจากในส่วนของจังหวัดอ่างทองนะครับที่ได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังมีหน่วยราชการต่างๆอีกนะครับที่ได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเรือนจำจังหวัดอ่างทองครับ เรือนจำจังหวัดอ่างทองได้มีการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 ณ เรือนจำจังหวัดอ่างทอง นายต่อศักดิ์สวนใจ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอ่างทอง ได้นำข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง ในสังกัดของกรมราชทัณฑ์เรือนจำจังหวัดอ่างทอง และประชาชน ได้พร้อมกันกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใจความสำคัญอยู่ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ที่ต้องทำหน้าที่ถึง2ด้าน อย่างแรก คือการเป็นข้าราชการ ที่ต้องรับใช้เยี่ยมพระยุคลบาท และบริการประชาชน ในด้านที่2นั้นก็คือการเป็นครู เพื่อต้องอบรมสั่งสอนผู้ที่กระทำความผิด และเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดอ่างทอง ให้ออกมาเป็นคนดีของสังคมต่อไป ซึ่งทางผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอ่างทอง ได้เน้นย้ำถึงบทบาทและหน้าที่ แก่ข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง ว่าต้องปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างที่ดีแก่พี่น้องประชาชน และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดอ่างทอง และทำให้พวกเขาเหล่านั้นออกมาเป็นคนดีของสังคมต่อไป